สนับสนุนโดย น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีพจรโลกวันนี้เป็นตอนต่อจากตอนที่สองครับเกาหลีเหนือนี่ขณะที่เรากำลังวุ่นๆอยู่กับการไปเยือนเกาหลีเหนือของคุณ วีนารัตน์นี่เราก็เกิดเรื่องก็กลับมานี่เจอเรื่องเลยนะครับมีการซ้อมรบระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐเนี่ยเกาหลีเหนือไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งก็เลยยิงตูมปืนใหญ่เข้ามาแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราว ต่อมาก็มีความลับที่สถานทูตสหรัฐทั่วโลกเนี่ยซุบซิบนินทาเกาหลีเหนือเนี่ย ส่งกลับไปที่กระทรวงต่างประเทศปรากฏว่าวิกิลีกส์เนี่ยไปขโมยเอกสารนั้นมาแล้วก็มาเปิดเผยโอ้โหตอนนี้รู้เรื่องซุบซิบเรื่องนินทาเรื่องกล่าวร้ายเรื่องมองว่าจีนเนี่ยจริงๆมองเกาหลีเหนืออย่างไรซึ่ง น่าแปลกใจนะครับว่าภาพภายนอกเราไม่เคยรู้เลยว่าจีนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเกาหลีเหนือเนี่ยเพื่อนซีหรือว่า น้องคนเนี้ย จะเป็นที่เอื้อมระอาของพี่ในบางครั้งได้เหมือนกัน
ข้อมูลที่ออกมาจาก wikileaks dot org อะนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครจะไป search ไม่มีนะคะ ในเมืองไทยก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เนี่ย ก็จะเปิดเผยอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ
ครับ
อย่างจีนเนี่ยเขาก็จะมีการรวบรวมในเอกสารนะคะว่าจากการดูอะไรต่างๆ แล้วจีนเองก็เหมือนเซ็งเซ็งเกาหลีเหนือเหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับ
ด้วยพฤติกรรมอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มีการพูดไปถึงว่าเจ้าหน้าที่การทูตของเกาหลีใต้เนี่ยมีการบอกเจ้าหน้าที่ทูตของสหรัฐค่ะว่า จริงๆดูแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าจะรวมประเทศกันเหนือกับใต้นะคะ ภายใต้การปกครองการนำของเกาหลีใต้
อืม
ทางด้านจีนเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา แต่คงจะไม่ยอมถ้าเกิดว่าสหรัฐเนี่ยจะไปมีฐานทัพเหนือเส้นขนาน สามสิบแปด คือไปอยู่ในฝั่งเกาหลีเหนือ แต่รวมกันเนี่ย
ไม่เป็นไร
แล้วก็เกาหลีใต้เป็นฝ่ายนำปกครองแบบประชาธิปไตย
อืมอืม
จีนไม่น่ามีปัญหา โอ้โหพูดถึงขนาดนี้เลย
เออซึ่งก็แปลกมากซึ่งก็แปลกมากเพราะว่าก็จีนก็มากระซิบกับเกาหลีใต้เหมือนกันแต่ว่าถ้าถามจีนอย่างเปิดเผยจีนจะไม่ยอมพูดอย่างนี้เป็นอันขาดเพราะว่าจะทำให้เสียเพื่อนที่เป็นเกาหลีเหนือและก็เสียจุดยืนของจีนในฐานะที่คล้ายๆกับเป็นลูกพี่ของเกาหลีเหนือแต่นี่แหละครับการทูตเนี่ย มีผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักอยู่แล้ว พอวิกิลีกส์รั่วเอกสารลับนี้ออกมาก็ยิ่งทำให้ตอนนี้ผมไม่รู้นะปั่นป่วนไปหมดเลยนะเพราะว่าผู้นำเกาหลีเหนือก็ต้องงงๆอยู่เอ๊ะจีนไปพูดที่ไหนเมื่อไหร่พูดกับใครพูดอย่างนี้ได้ยังไงเวลาพูดกับเราไม่เป็นอย่างนี้นี่
จีนก็ออกมาบอกค่ะ บอกว่า สิ่งที่จีนต้องการเนี่ยก็คือว่าให้เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้คุยกัน
อืม
คุยกันพูดแค่นี้
อืม อืม
แน่นอนไม่ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับข้อมูลที่มีออกมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รั่วออกมาและน่าสนใจเนี่ยก็คือว่ามีเจ้าหน้าที่ทางการทูตของเกาหลีใต้นะคะ วิเคราะห์ไปเลยค่ะ บอกว่าถ้าเกิดว่าผู้นำปัจจุบันคิม จอง อิลเสียชีวิตเมื่อไหร่
อืม
ระบอบของเกาหลีเหนือเนี่ยจะอยู่ได้อย่างมาก สาม ปี หลังจากนั้นล่มสลายแน่นอนโอ้โห
โอ้โห
คือวิเคราะห์แบบดุแล้วก็ไปในอนาคตเลยนะคะ
อืม
แล้วยังพูดไปถึงเรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์ด้วย
ใช่ครับ
นะคะของเกาหลีเหนือซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเกาหลีเหนือเองก็ประกาศมาตลอดเลยนะคะว่าตัวเองเนี่ยพัฒนามีขีดความสามารถไปถึงไหนต่อไหนแล้ว สามารถที่จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้เยอะขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ถ้าเกิดว่าดูจากข้อมูลของ WikiLeaks เนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นแล้วค่ะว่าสหรัฐเองเป็นห่วงมาก
อืมฮึอืม
และเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเกาหลีเหนือกับอิหร่านเผลอๆเนี่ยเขาแลกเปลี่ยนแล้วเขาช่วยกันโอ้โหสองศัตรูหลักของสหรัฐเลย
ใช่ครับ แล้วลองเดาดูซิว่าจีนจะบอกเกาหลีเหนือยังไงพอหลังจากข่าวนี้ออกมาจีนก็ต้องบอกอย่าไปเชื่อเนี่ยมันเป็นอเมริกันเขาฟังผิดฟังถูกก็ไปวิเคราะห์ตีความกันเองคุณอย่าไปเชื่อเชื่อพวกเราสิว่าเรายังจริงใจต่อกัน
เผลอๆเนี่ยอาจจะตีความไปอย่างที่มามูดอามาดิเนจาดผู้นำอิหร่านบอกเลยก็ได้ WikiLeaks เหรอรั่วออกมาแบบนี้นี่แผนสหรัฐ
ใช่แผน ซีไอเอ
เขาจะ
อีก
เขาจะทำให้เราอะแตกกันเขาจะทำให้เราอะตีกัน
เออใช่ อ่ะเป็นไปได้ ผมเชื่อว่าจีนก็อาจจะพูดทำนองนี้ก็ได้ว่าอย่าไปเชื่อเพราะว่าผมเจอโฆษกของสถานทูตสถานทูตอเมริกันประจำประเทศไทยเนี่ยประโยคแรกเขาก็ยังบอกเลยบอกว่าอย่าเรียกว่าเป็น leaks ให้เรียกว่า alleged leaks แปลว่ามันยังไม่ใช่เป็นข่าวรั่วจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มันเพียงว่าเขาว่ากันว่ามันเป็นเอกสารลับทั้งหมดนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นใหม่ที่มองเกาหลีเหนือแตกต่างไปจากที่เราเห็นภาพรวมๆทั้งหมดและยิ่งคุณวีนารัตน์มานั่งวาดภาพว่าตัวเองไปนั่งอยู่ตรงหน้าคิม จอง อิลวันนั้นเนี่ยและในใจคิดอย่างไรภาพของผู้นำโลกคิดอย่างไรก็คงจะทำให้ มองเกาหลีเหนือแตกต่างไปจากเดิมพอสมควรนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ก่อนไปเราก็รับรู้ข่าวสารอย่างหนึ่งไปถึงเราก็เข้าใจได้ว่าทำไมเกาหลีเหนือถึงเป็นประเทศอย่างที่เขาเป็น
กลับมายังต้องเกาะติดครับว่าและล่าสุดที่เกาหลีเหนือเป็นอย่างไรตามที่คุณวีนารัตน์ไปเห็นมาเองครับ